ไปค่ะ ไปในฐานะของหัวหน้าคณะ แล้วก็เป็นผู้แทนรัฐบาลไทยค่ะ ต้องเท้าความ THEOS หนึ่งก่อนนะคะ THEOS หนึ่งเนี่ยมีความละเอียด ระดับที่มองเห็นบ้านเป็นหลังๆได้นะคะ คือ สอง เมตร แต่ว่า THEOS สองเนี่ยเรามีการพัฒนาจนมีความละเอียดถึง ห้าสิบ เซนนะคะ ซึ่งก็คือเห็นต้นไม้เป็นต้นๆ เห็นรถเป็นคันๆได้ ซึ่งก็จะมีประโยชน์ในการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆได้อย่างละเอียดขึ้นนะคะ แบบใน Google Map ที่เราเห็นเรียกว่าประโยชน์เยอะมากนะคะ พูดไม่หมดแต่ว่าเอาว่าหลักๆเท่าที่คิดได้ประโยชน์สาธารณะนี่นะคะ เรื่องแรกเลยคือเรื่องของภัยพิบัติ ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่คู่ประเทศไทยมาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ฝนตกหนัก น้ำท่วม ฝนไม่ตก ภัยแล้ง ภัยไฟป่านะคะ สัตว์ป่าเกิดอันตรายขึ้นมา ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนอกจากจะเหมือนแจ้งเตือนให้เรามีการเฝ้าระวังแล้ว เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะวางแผนในการเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนได้นะคะ ว่าจุดไหนเนี่ยมีปัญหาเรื่องของขาดน้ำ น้ำเกิน ไฟไหม้ สัตว์เสียชีวิตนะคะ ประโยชน์เรื่องต่อมาคือเรื่องของแน่นอนประเทศไทยนะคะ เป็นประเทศของเกษตรกรรมนะคะ เราก็จะช่วยในเรื่องของเกษตรกรในการวางแผนปลูกพืชผักผลไม้ของเขานะคะ เนื่องจากว่าเราสามารถเห็นต้นไม้เป็นต้นๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถนำมาวิเคราะห์เราเห็นเห็นดิน เราเห็นต้นไม้ เราเห็นน้ำ เราเห็นทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวนาหรือว่าเกษตรกรเนี่ยจะสามารถวางแผนในการปลูกพืชผักผลไม้ของเขาได้ เพื่อให้มีประโยชน์สูงสุดในการส่งออกทำให้ลดต้นทุนได้ราคา ขายได้มากขึ้นนะคะ ประโยชน์เรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องของ เอิ่ม สิ่งที่ยอดฮิต ในประเทศไทยตอนนี้คือปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ซึ่งตัวดาวเทียมเนี่ยสามารถถ่ายภาพให้เห็นตั้งแต่ เอิ่ม ก่อนที่จะเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า ระหว่างที่เกิด หลังที่เกิดแล้วเนี่ยนะคะ วางแผนในการแก้ไขปัญหาได้นะคะ เอ่อ ประโยชน์ข้อต่อมาก็เป็นเรื่องของ คาร์บอนเครดิตนะคะ อย่างที่ได้เรียนว่า เอ่อ เราได้เห็นต้นไม้เป็นต้นๆได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างเช่นเราเห็นต้นปาล์ม เราสามารถคำนวณ เอ่อ การกักเก็บคาร์บอนนะคะ ก็จะเป็น เรื่องช่วย carbon neutrality นะคะ ซึ่งเป็นนโยบายรัฐบาลนะคะ แล้วก็ประโยชน์เรื่องถัดมาเป็นเรื่องของผังเมืองนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะคะ เราสามารถที่จะ ทุกวันนี้กรมแผนที่ทหาร อัปเดตแผนที่เราทุกๆห้าปีนะคะ แต่ตอนนี้จริงๆเราสามารถอัปเดตได้ทุกวันเลยด้วยซ้ำไปนะคะ ด้วยการที่ว่าเรามีดาวเทียมของเราเองค่ะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีต่างชาตินะคะ สนใจที่จะมาซื้อข้อมูลดาวเทียมจากเรา ซึ่งก็สามารถทำให้ประเทศไทยเราเนี่ย ก่อเกิดให้เกิดรายได้ได้ค่ะ จริงๆแล้วก็อย่างที่ได้พูดไปหมดแล้วนะคะ มันสามารถทำข้อมูลได้ในเชิงลึกมากๆ แล้วก็สามารถที่จะช่วยทั้งไม่ใช่แต่ภาครัฐบาลยังช่วยภาคเอกชนได้ แต่ว่าที่สำคัญคือในสภาวะทั่วไปเราอาจจะไม่ได้เห็นประโยชน์หรือความแตกต่างมากนะ แต่เมื่อไหร่ที่เราสู่ภาวะวิกฤต นะคะ เราสามารถมีดาวเทียมของเราเองใช้ได้ ในเวลานั้นทันที เช่นเกิดภัยพิบัติธรรมชาติกระทันหัน เช่นเกิด เอ่อ แผ่นดินไหว หรือว่าเกิดไฟป่า เกิดสึนามิ เกิดน้ำท่วมสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราไม่สามารถรอดาวเทียมของคนอื่นได้ เราต้องใช้ดาวเทียมของเราเนี่ยเอามาวิเคราะห์แล้วก็แก้ไขปัญหา แล้วก็เยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนของเราได้ทันทีค่ะ ได้รายได้เป็นของ GISTDA ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นจริงๆ ถ้าเป็น เอ่อ ในราชการเองอ่ะ เราก็เหมือนแค่มีแค่ค่าธรรมเนียมนะคะ ไม่ได้ทำในเชิงพาณิชย์นะคะ ยกเว้นว่าจะมีต่างชาติ สวีเดนนอร์เวย์
ครับ เหมือนต่างชาติก็ต้อง
ถ้ามีต่างชาติอะค่ะ เราถึงจะ เอ่อ
คิดราคาเต็ม
เป็นชาร์จ เป็นราคาเต็มนะคะค่ะ ไม่ ไม่ได้ตั้งเป้าถึงขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าวัตถุประสงค์หลักเนี่ย คือเราทำเพื่อประเทศชาติ พี่น้องประชาชนนะคะ ช่วยในเรื่องของการ ประโยชน์สาธารณะมากกว่านะคะ ส่วนเรื่องของการที่สร้างรายได้เนี่ยก็ถือว่าเป็น เป็นผลพลอยได้นะคะค่ะ แต่ต่อไปก็ก็คงต้อง
เป็นความสุขครับ
ต้องพิจารณาดูเรื่องพวกนี้ด้วย แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยดาวเทียมดวงนี้ ก็จะช่วยในเรื่องของการลดการเหลื่อมล้ำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าถึงระบบสาธารณะ ระบบสาธารณสุขนะคะ วางแผนในการสร้างรถไฟความเร็วสูง รถเมล์ รถไฟฟ้า หรืออะไรทุกอย่างได้อย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเทียบกับเอ่อ THEOS หนึ่งอะค่ะเอ่อตอนนั้นเราเรามีรายได้เท่าไหร่คะของดาวเทียมดวง THEOS
THEOS หนึ่งมีรายได้เท่าไหร่คะ
เที่ยวเซ็นก็ประมาณเอ่อ
นี่ต้องถามผอ.เลยเนี่ยรัฐมนตรียังไม่มาตอนนั้น
สมมติโดยถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นแมเป็นเป็นคุณค่าเนี่ยคุณค่าได้สองพันล้านต่อปี
สองพันล้าน
สองพันล้านต่อปีค่ะ
เป็นคุณเป็นคุณค่านะครับแต่ว่าเป็นเป็นเป็นเราขายเลยเนี่ยอาจจะประมาณสักเอ่อสามสี่สองสามร้อยล้านสองร้อยล้านต่อปีนะครับ
คุณค่า
ที่ขายใช่ไหมคะ
ครับ แต่ถ้าเป็นคุณค่าเราได้ช่วยป้องกันภัยธรรมชาตินะครับช่วยวางแผนการเกษตรพวกนี้เป็นคุณค่าทางอ้อมนะครับ
ถ้าถ้า THEOS อยู่ที่ไหนอะ
ยิงที่เอ่อ French Guiana ค่ะที่
French Guiana
ที่เดียวกับที่ยิงไทยคมครั้งแรกที่สมเด็จพระเทพเสด็จใช่ไหมคะที่สมเด็จพระเทพเสด็จแล้วก็ท่านนายกทักษิณเสด็จไทยคมเอ่อนายกทักษิณไทยคมครั้งแรกค่ะ
ใช่
อันนี้คือประเทศใช่ไหมคะ
ประเทศค่ะ
เฟรนช์เกียนา
เป็นอยู่ใน
อาณานิคมฝรั่งเศส
เอ่ออเมริกาใต้อะค่ะ
เป็นอาณานิคมฝรั่งเศส
เป็นอาณาอาณานิคมของฝรั่งเศสอะค่ะ ต้องฉีดไข้เหลืองด้วยนะคะไป ไปแบบ ไปแบบ คนมันอยู่ในป่าค่ะที่เราจะไปปล่อยอะค่ะ
อืม ครับ
แบบนึกภาพอะค่ะ แบบที่เราเห็นในทีวีอะค่ะ คือไปอยู่ในไปอยู่ในมันเป็นฐานส่งดาวเทียมซึ่งต้องปล่อยโดยจรวดใช่ไหมคะก็คือเราก็ต้องลุยลุยเข้าไปปล่อยข้างในอะค่ะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ไปไปเอง
ไปเองค่ะ เพราะว่าเป็นเอ่อหัวหน้าคณะแล้วก็เป็นผู้แทนรัฐบาลไทยอะค่ะ
ไม่ชวนท่านนายกไปด้วย
ท่านท่านน่าจะไม่อยู่นะคะ ช่วงนั้นค่ะ แต่จริงๆแล้วต้องต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่า ดาวเทียมเนี่ย เป็นความภูมิใจของคนไทยนะคะ เป็นความคือคนก็สงสัยว่าเอิ่มทำไมต้องทำเองนะคะ ต้องเรียนว่าจริงๆอ่ะดาวเทียมดวงนี้นะคะ THEOS สองเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์นะคะของความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ อีกก้าวหนึ่งของคนไทยนะคะ ให้เห็นว่าคนไทยเนี่ยวันนี้เราก้าวไปสู่การที่เรา มีดาวเทียมของตัวเอง เราสามารถทำดาวเทียมได้และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรื่องดาวเทียมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ Space Economy อะนะคะ คือ กว่าจะถึงวันที่เราสร้างดาวเทียมได้เนี่ยเราได้สร้างนักวิจัยนักประดิษฐ์นะคะ ได้สร้างโน้ตฮาวได้สร้างสินค้าและบริการนะคะ ที่จะเอามาเซิร์ฟดาวเทียมดวงนี้ได้อย่างมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการสร้างงานสร้างองค์ความรู้ให้กับประเทศชาติได้อย่างมหาศาลนะคะค่ะ แล้วก็ให้รู้ว่าให้ต่างชาติเขารู้ว่าประเทศไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ นักวิทยาศาสตร์ไทยค่ะ
ก็วันนี้เป็นงานแถลงข่าวนะครับ การที่จะส่งดาวเทียม THEOS สองขึ้นสู่อวกาศนะครับ ซึ่งเป็นดาวเทียมสำรวจโลก ที่ละเอียดสูงสุดของบ้านเราในวันนี้นะครับ คือที่ห้าสิบเซนนะครับ ดาวเทียมดวงนี้ถือเป็นดวงแรกนะครับ ในรอบ สิบห้า ปีที่ประเทศไทยจะส่งขึ้นสู่อวกาศนะครับ ดาวเทียมดวงแรกๆเลยนะสิบห้า ปี เพราะฉะนั้นเด็กๆที่อายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีเนี่ยนะครับ จะไม่เคยมีโอกาสเห็นโอกาสที่จะส่งดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศด้วยตัวเองครับ สิบห้า ปีที่แล้วเนี่ยเป็นดาวเทียมดวงแรกที่ ถ่ายภาพดวงแรกของเรานะครับเรียก THEOS หนึ่ง ดวงนั้นเนี่ยเราถ่ายภาพที่รายละเอียดสูงประมาณ สอง เมตรนะครับ แล้วก็ สิบห้า เมตร แล้วก็รวมถึงมีถ่ายด้วยเรียกว่า multispectral นะซึ่งแยกแยะวัตถุบนพื้นโลกได้ แต่ดวงปัจจุบันนี้นะครับที่เปลี่ยนแปลงคือเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ย ศักยภาพสูงขึ้นมากเลยนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังรับถ่ายภาพได้ละเอียดสูงมากกว่าเดิมเยอะเป็น ห้าสิบ เซนนะอย่างที่เรียนในที่ประชุมเมื่อกี้ที่ออกแถลงข่าวเมื่อกี้นะครับว่า ห้าสิบ เซนเนี่ยเห็นได้รถหนึ่งคันหนึ่งคันเลยรถเป็นคันๆเห็นต้นไม้เป็นต้นๆนะครับ รถหนึ่งคันเนี่ยรู้เลยว่ารถสีอะไรรถรถกระบะหรือรถบรรทุกหรือรถเก๋งนะครับเพราะฉะนั้นเราเนี่ยติดตามความเคลื่อนไหวบนพื้นโลกได้อย่างดีครับประโยชน์นี่นะครับอันแรกเรานึกถึงประชาชนเลยนะครับ อันแรกเลยเนี่ยทำยังไงให้ประชาชนเศรษฐกิจดีขึ้นนะครับประเทศของเราเป็นประเทศเกษตรกรรมนะครับอันแรกเราเราติดตามเรื่องการปลูกพืชการเกษตรได้นะครับเราติดตามเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของพืชได้ดังนั้นเนี่ยเราจะมีการวางแผนว่าถ้าเรารู้เรื่องดินนับรู้เรื่องน้ำรู้เรื่องพืชเนี่ยทำให้เราวางแผนว่าจะปลูกพืชอย่างไรถึงจะลงทุนน้อยที่สุดและได้ผลประโยชน์มากที่สุด อันที่สองนี่นะครับเวลาเกิดเหตุการณ์ภัยธรรมชาตินะครับ เกษตรกรเนี่ยอาจจะได้รับความกระทบผลกระทบจากภัยธรรมชาตินะครับน้ำท่วมนานไหมการติดตามการเยียวยานะครับการช่วยเหลือประชาชนทำอย่างไรนะครับ เรื่องของพืชอีกเช่นกันนะครับเราติดตามเห็นพืชเป็นต้นๆเราจะแยกแยะว่าพืชคือพืชอะไร สภาพพืชเป็นอย่างไรตรงนี้นะครับทำให้เราได้รู้ได้ว่า พืชแต่ละแต่ละต้นเนี่ยมันเก็บกักคาร์บอนได้เท่าไหร่อันนี้จะนำไปสู่เรื่องของการ carbon neutrality เรื่องของการคาร์บอนเครดิตอันนี้จะนำสู่ เรื่องของการทำการค้าได้ในอนาคตได้อีกมากนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับการที่เรามีดาวเทียมละเอียดสูงมากเนี่ยขนาดสิบเซนเนี่ยนะครับทำให้เราสามารถจะอัปเดต ข้อมูลแผนที่ได้ละเอียดสูงสูงมากๆจริงๆนะครับทุกๆปีปีครึ่งเนี่ย เราจะอัปเดตแผนที่ได้ด้วยตัวเองนะครับทั้งทั่วประเทศเลยนะพอนึกถึงภาพว่าถ้าเราเห็นภาพที่ละเอียดสูงมากๆประมาณห้าสิบเซนหรือประมาณรถเป็นคันๆเนี่ยทุกๆสองปีทั่วประเทศเนี่ย รัฐบาลสามารถที่จะใช้ทำอะไรได้มากมายมหาศาลในการบริหารประเทศครับ ครับในโครงการนี้นะครับซึ่ง THEOS สองเนี่ยเป็นเป็นหนึ่งในดาวเทียมที่เราจะส่งขึ้นสู่อวกาศในโครงการนี้อีกดวงเป็นดาวเทียม THEOS สอง เอ ดวงเล็ก สอง เอ นี้ส่งขึ้นสู่อวกาศต้นต้นเดือนมกราคมปีหน้านะต้นปีหน้า ซึ่ง สอง เอ เนี่ยคนของเราวิศวกรของเราไปร่วมสร้างร่วมออกแบบด้วยแปลว่าอะไรครับแปลว่าเราเนี่ยสร้างดาวเทียมเองได้นะครับแล้ววิศวกรชุดนี้นะครับกำลังจะออกแบบและสร้างดาวเทียมของไทยดวงที่สาม ด้วยตัวเองนะครับเรียกว่า THEOS สาม THEOS สามนะครับดวงนี้เขาเราก็ดีไซน์มาแล้วนะว่าจะเพื่อเกษตรกรรมนะครับเพื่อจะดูชาวเกษตรว่าจะเปลี่ยนวิธีการวิเคราะห์เรื่องการเกษตรเป็นอย่างไรอันนี้คือหลักของเราเป็นอย่างนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย ในแผนของเราในอนาคตเนี่ยนอกจากเรื่องการเกษตรแล้วเราจะมีอีกเซ็นเซอร์อีกตัวหนึ่งทำเพื่อเรื่องของคาร์บอนและเรื่อง climate change โดยเฉพาะนะครับดาวเทียมพวกนี้เป็นดาวเทียม small sat และอีกดวงที่เราทำคือดาวเทียมที่จะทะลุเมฆได้เรียกว่าดาวเทียมซาเนื่องจากประเทศไทยเนี่ยนะครับฝนตกตลอดปีดังนั้นต่อไปเรื่องดาวเทียมมันเทคโนโลยีมันถูกลงเยอะเลยจากสมัยก่อนดวงเป็นพันๆล้านเชื่อเลยไหมครับเดี๋ยวนี้ดาวเทียมดวงเล็กเนี่ยหลักไม่กี่ร้อยล้านก็ซื้อได้ทำได้นะครับสองสามร้อยล้านทำได้ส่งขึ้นสู่อวกาศเลยนะครับแล้วถ่ายเห็นอย่างนี้เลยแล้วซึ่งตรงนี้ แล้วดาวเทียมไม่ใช่มีอายุแค่สามปีสองปีแต่มีห้าถึงสิบปีถ้าห้าปีสิบปีเนี่ย หารจำนวนปีกับสองร้อยสามร้อยล้านเนี่ยปีสามสิบล้านถ้าทำอะไรได้ผมคิดว่ามันคุ้มค่ามีประโยชน์มากเลยนะครับฉะนั้นเรากำลังทำ THEOS สามนะครับก็ วันที่เจ็ดตุลาคมนะครับตอนเช้าเจ็ดตุลาคมเนี่ยเป็นวันพิเศษของคนไทยนะครับผมพิเศษไม่แพ้กว่าที่หวยออก พิเศษไม่แพ้ก่อนที่แข่งวอลเลย์บอลนะครับพิเศษไม่แพ้วันปีใหม่เพราะอะไรครับอันนี้เป็นครั้งแรก ในรอบสิบห้าปีที่ผ่านมาที่เราส่งดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศนะครับอยากพวกเรามาตั้งตั้งหน้าตั้งตารอเห็นดาวเทียมของเราส่งสู่อวกาศมีใครเคยเห็นบ้างครับผมบอกในนี้ไม่มีใครเคยเห็นเลย ถ้าพวกเราไม่ได้เห็นครั้งแรกนะครับเป็นเห็นด้วยกันดูด้วยกันตอนเช้าที่เจ็ดตุลาคมนะครับร่วมกันให้กำลังใจอันนี้คือก้าวใหม่ของอนาคตไทยนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศครับช่องทางนะครับตอนนี้เราจะเป็นไลฟ์ทางทางไลฟ์ทาง Facebook นะครับแล้วก็ทางช่องทีวีช่องเก้าและอีกหลายๆช่องที่เราได้ประสานงานไปนะครับดังนั้นจะให้ข้อมูลต่อไปครับ